สวยมากค่ะทุกคน โอ้โห เอาไว้ก่อนทุกคน สวยมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนเมย์เองนะคะ ตอนนี้อยู่ทางเข้าป่าแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหม เข้าป่าเลยค่ะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ มาลุ้นกันวันนี้เมย์จะได้กี่ดอกนะคะ ไปกันเลยค่ะ ต้องพูดเยอะเลยค่ะทุกคนดู เห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่ แล้วก็ไหนอีก นี่แล้วก็นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม สามดอกเลย เห็นกันชัดไหมคะ มา เอาน้องขึ้นมาค่ะทุกคน นี่ แล้วก็กบนะคะ ได้มาแล้วนะ ดอกแรกค่ะ แล้วก็ดอกนี้ เอาขึ้นมา ก็จะพยายามเอาขึ้นมาให้สวยที่สุดนะคะ เห็ดผึ้งหวานนะเวลาเขาขึ้นนะคะ เขาจะขึ้นอยู่จุดเดียวกันเลยนะ เวลาเพื่อนๆหาเอามือคำๆตามจุดที่น้องเกิดนะคะ บางทีมันมีซ่อนอยู่ใต้หญ้ามอสด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะสามดอกเห็นไหมสวยๆเลย หันมาเจออีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะ ถามว่าสวยไหม สวยเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยอยู่นะคะทุกคนอ่ะ หัวโดนตอดไปนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ สวยค่ะ ถือว่าสวยเลย รวมกันตรงนี้ก็4ดอกค่ะ ดูเห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ค่ะทุกคน จมอยู่ในดินนะ คือที่เมย์เห็นตอนนี้คือมี2ดอกนะ นี่1ดอก แล้วก็ อีก1ดอกนี่ค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มนะทุกคน โอ้โห แล้ว น้องไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แต่ว่าน้องเกิดแบบว่า <laughs> เอียงๆอะค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวนะ เมย์จะเอาขึ้นมาให้สวยเลย โอ้โห นี่ค่ะทุกคน นี่1ดอกแล้วนะ นี่อีก1ดอกนี่ นี่ค่ะ อีก1ดอก <laughs> ตะมุตะมิมากทุกคน แล้วแบบไซส์เนี้ย อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มนะคะ ทุกคนสวยมากไซส์กำลังกินค่ะ อีกแล้วค่ะทุกคน อันเนี้ยคือแหวกให้เพื่อนๆดูเลยนะ เวลาเมย์เห็นเจอดอกหนึ่งใช่ไหมเมย์ก็จะเอามือทำอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ลองปัดปัดดู เพราะว่าเวลาที่เห็ดผึ้งหวานเนี่ยเวลามันขึ้นมันจะขึ้นเป็นกลุ่มนะคะ ทุกคน อันเนี้ยก็เมย์ได้เทคนิคมาจาก คนนอร์เวย์นะคะ เขาสอนเมย์มาค่ะ เมย์ก็เลยเอาเทคนิคนี้นะ มาลองทำดูซึ่ง มันก็ได้ผลนะคะ ดอกที่1ออกมาแล้วนะ และนี่ก็ดอกที่2ค่ะ นี่ เห็นไหมคะแล้วก็มีดอกที่3ด้วย นี่ค่ะส่วนดอกเนี้ยกบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเมย์จะทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วอีก3วันเมย์มาเก็บ นี่ค่ะจริงๆแล้วอ่ะ เมย์เห็นดอกนี้นะคะทุกคนแล้วเมย์ก็เอามือคำคำสรุป มันมีนะคะเป็นกลุ่มเลยเท่ากับเมย์ได้4ดอกเลยค่ะหันมาเจออีกดอกหนึ่งค่ะทุกคนยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะสวยมาก แล้วก็ครบนี่ค่ะ โอ้ยอย่างสวยค่ะทุกคนไซส์มินินะคะทุกคนมาก่อน ทากนะคะกับหนอนนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะดอกนี้คือสวยค่ะ โอ้ยกรุบมากเลยนะคะ เป็นมินินะคะ mini number one นะคะ นี่ค่ะเอาประมาณนี้พอเนอะทุกคนนี่ค่ะ สวยไหมสวยเนอะเห็ดผึ้งหวานค่ะเอามือคำคำคำไปเรื่อยๆก็เจอนะคะ นี่โอ้เทคนิคที่ คนน็อตบอกเมย์มานี่คือได้ผลนะคะ แล้วเมย์ก็เอามาทำแล้วมันก็ได้ผลจริงๆค่ะ เขาบอกว่า เวลาที่เราเจอดอกหนึ่งแล้วใช่ไหมเราอย่าเพิ่งเดินเราลองเอามือคำอ่ะแถวๆนั้นที่ว่าเห็ดผึ้งมันขึ้นนะคะมันจะมีอีกนะคะบางทีแบบต้นไม้เตี้ยๆอย่างเงี้ยมันบังตาเราเรามองไม่เห็นเพราะบางที สีของหัวมันอาจจะกลมกลืนกับพวกใบไม้ต้นไม้ค่ะเอามือคำๆมันหน่อย นี่ได้อีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานนะคะไซตะมุตะมิค่ะ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ เห็นกันหรือยังคะ ให้ดูชัดๆนี่ค่ะ ทุกคนดู นี่ถ้าไม่สังเกตดีๆนี่มองไม่เห็นเลยนะคะเพราะว่าสีมันจะเริ่มกลมกลืนกับใบไม้แล้วนะคะเห็นไหมเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะมาเอาน้องขึ้นมาให้สวยเลยนะคะนี่แล้วก็กบนะคะ ให้ดูโอ้โห สวยไม่ไหวนะคะดูอย่างนี้เหมือนสวยนะคะเดี๋ยวเรามาตัดขาน้องดูว่าสวยจริงไหม ดอกนี้สวยจริงไม่จกตาค่ะทุกคน สวยจริงนะคะน้องไม่ได้จกตา วันนี้ มีดคมมากทุกคนต้องระวังนะคะ โอ้โหต้องค่อยๆแบบเอาน้องออกเลยนะคะ สวยจริงค่ะดอกนี้ทุกคนดู ขอบคุณจริงๆเลยค่ะเดินเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆนะคะทุกคนอันนี้เป็นหัวสี น้ำตาลแดงเลยนะคะเห็ดผึ้งหวานค่ะ ความงามของสองดอกนี้ค่ะทุกคน เป็นไงคะ หลังฝนตกนะคะ มันก็จะมีอะไรให้ตื่นเต้นนะคะ เก็บสิคะ เห็ดผึ้งหวานหัวแดงค่ะทุกคน แล้วก็กบนะคะ แล้วก็มาแต่งน้องกันค่ะทุกคน ตัดขาให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ อากาศดีก็ไม่ต้องรีบนะคะ เรื่อยๆ เอาหัวหายอีกแล้ว เอาเรื่อยๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็น จริงๆแล้วเมย์จะบอกว่าหน้าร้อนนอร์เวย์ใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคน ทำเวลาหน่อยนะ เพราะว่าหนาวจะมาแล้วค่ะทุกคน ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน ก็ต้องทำเวลาในการเก็บเห็ดนะคะ นี่ เอ๊ะเมย์แต่งยังไงนี่เนาะ หัวหาย ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นเห็ดผึ้งหวานหัวแดงอีกแล้วค่ะทุกคน สวยมาก นี่ค่ะ เห็นกันหรือยังทุกคน กรี๊ด สวยมากนะคะ ฟังเสียง เสียงแห่งความสุขแล้วทุกคนดู ขาเบ้อเร่อเลยนะคะ อ่ะ ขึ้นมา เป็นคู่นะคะทุกคน อ่ะ กบค่ะ นี่ค่ะ เป็นคู่เลยนะคะ เห็ดผึ้งหวานแม่ลูกค่ะทุกคน สวยมาก เอามีแตกนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ มา ตัดขาให้ดูเลยเนาะ เอาบางๆ โอ้ย รอดค่ะทุกคน เอาบางๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปแต่งที่บ้าน อันนี้เอาแค่ดินน้องออกนะคะทุกคน นี่ สวยมากทุกคน ถูกใจนะคะ นี่ค่ะทุกคน ออกมาแล้ว เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน หัวแดงนะคะ สวยถูกใจมากๆเลยค่ะทุกคนดอกนี้ ดูค่ะ 1 2 3 แล้วเมย์จะบอกว่า ทุกคน ดอกใหญ่มากนะคะ ดูในกล้องเนี่ยอาจจะเล็กนะทุกคน แต่คือจะเทียบนะ ดูเกือบเท่ากำปั้นมือของเมย์เลยนะคะ ใหญ่มากแล้วแบบ 3 ดอกค่ะทุกคน เก็บสิคะ รออะไร เอาขึ้นมาให้สวยที่สุด โอ้โห เวลาแบบเจอเห็ดสวยๆเนี่ย เสียงสองมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกที่ 1 โอ้ย สวยมากทุกคน เอาดอกที่สอง ตามมาติดๆค่ะมาดูดอกที่สาม ทุกคนเอ้ยทุกคน ดู สวยมากค่ะเจออีกแล้วค่ะทุกคนเห็ดผึ้งหวาน ดอกนี้คือไซส์มินินะคะ เห็นกันชัดไหมอ่ะเข้าไปดูใกล้ๆเป็นไซส์มินิค่ะทุกคน ถึงจะเล็กนะคะแต่ก็กินได้ค่ะทุกคน ดอกกำลังน่ารักเลยนะนี่ ขึ้นมาเห็นอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนมา ตามมีมานะคะมีเห็นอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะนี่ เห็นไหม โอ้หัวโดนตอดนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะเอาออกมา อึ๊บ อึ๊บ ต้องพูดเสียงเบาๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวเห็ดตกใจค่ะนี่ค่ะสองดอกแล้วค่ะ หันมาเจออีกดอกหนึ่งค่ะทุกคนยังไม่ได้ตัดขาเลยอ่ะ <laughs> คือเดินดูๆนะคะเอ้าเจออีกดอกหนึ่งแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะว่า วิธีนี้ได้ผลค่ะนี่นะคะสามดอกเมื่อกี้ค่ะมุตะมินะคะ <laughs> ทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่า น่ารักมากเลยนะคะ เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้นะคะ น้องอ้วนเลยค่ะหัวนิดเดียวนะคะอันนี้เป็นหมวกส้มค่ะทุกคนสวยสะดุดตามากค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานนะคะ เอาออกมาค่ะนี่ โอ้50 50นะคะทุกคนแต่ว่า เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะตามเมมา นี่ทุกคนเห็นอย่างนู่น <laughs> โอเค โอเคเอาดอกนี้วางไว้ก่อนนะ มาดูดอกนี้ทุกคนหนึ่ง ขอก่อนนี่ อยู่ลึกนะคะโอ้โหทุกคน โอ้โหเดี๋ยว ทุกคนอยากให้ดูขาดู โอ้โหเดี๋ยวนะ จะไม่ให้หักจะออกมาให้สวย ที่สุด เดี๋ยว อึ๊บ ทุกคน ติดอะไรอะเดี๋ยวนะ เห็นกันชัดไหมคะ ติดอะไร คือติดอะไรก็ไม่รู้แต่จะเอาออกมาให้สวยที่สุด อึ๊บโอ้ทุกคนโอ้โห ออกมาแล้ว นี่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยว คือ สวยอ่ะเห็นกันชัดไหมคะนี่ค่ะ มาค่ะ เมย์จะแต่งขาให้ดูเลยโอ้โห ดูสวยมากมาค่ะนี่ เห็ดผึ้งหวานหัวแดง โอ้โห ออกมาแล้ว อันนี้อะไรไม่ใช่นะคะ กบเอาไว้ก่อนทุกคน สวยมากเลยค่ะ ทุกคนกรี๊ดนะคะ มาค่ะ ตัดขาให้ดูเลยค่ะ ต้องสวยแน่นอนค่ะ หวังแล้วก็สวยจริงๆค่ะทุกคน <laughs> เอา สวยจริงๆค่ะทุกคนไม่ได้มาเล่นๆเลยนะคะ นี่ เมื่อวานแฟนรับมีดให้นะคะ คือคมมากมีไม่กล้าแบบ เฉือนแรงๆนะคะ โอ้โห นี่ ทุกคน สวยมากค่ะ เห็ดผึ้งหวานหัวแดง ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะทุกคน <laughs> แล้วน้องแบบ ทุกคนเลยขำเห็ดดอกนี้มาก ขึ้นแบบเอียงๆอ่ะ <laughs> นี่ค่ะออกมาแล้ว โอ้โหสายตายังเห็นอีกนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้โห น้องสู้ชีวิตมากเลยนะคะ ขึ้นแบบเอียงๆหลบๆค่ะ แต่ กรุบมากเลยนะคะ แข็งปักเลยค่ะ ไซส์มินิค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ดอกนี้ก็ขึ้นแบบเอียงๆนะคะ เห็นไหม เอามาลุ้นกันค่ะ 50-50 หมวกอะแข็งปักเลยนะคะ ขาก็แข็ง อ่ะ มาดู เอาทุกคน หมวกสวยกริบเลยค่ะ นี่ค่ะ มือมามาก อุ้ย ดู ใหญ่กว่ากำปั้นมือเมย์อีกนะคะ ทุกคนแล้วแบบ มา โอ้โห ดูขาค่ะ โอ้ยทุกคน โอ้ย ทำไมอ่ะ ทำไม เห็นไหม เมย์แค่สัมผัสขาเมย์ก็รู้แล้วนะคะว่าน้อง 50-50 นะคะ นี่ ทุกคน เมย์จะให้ดู ใหญ่มากค่ะทุกคน โอ้โห ว่าดอกนี้ จะไม่ทำให้เมย์ผิดหวังอีกนะคะทุกคน มาฟังเสียง ทุกคน มา เอา ให้ดูความขาก่อนเลย โอ้โห ทุกคน อันนี้ขาไม่นิ่มนะคะ บีบแล้วไม่นิ่มนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ทุกคน แล้วดูหมวก สวยกริบนะคะ สวยกริบ สวยกริบค่ะดอกนี้มา เดี๋ยวมาตัดขากันเลยค่ะทุกคน ยังไม่ทันได้ตัดขาเลยค่ะทุกคน เจออีกดอกนึงแล้ว นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานเหมือนกัน เอาขึ้นมา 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 นี่ค่ะ ได้มาอีกแล้ว สรุปรวมเป็น2ดอกเลยนะคะ ดอกนี้ตั้งกล้องเลยนะคะ แล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะ <laughs> ว่าจะได้ไหมดอกนี้ เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน นี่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  <laughs> เอาขึ้นมาแล้วค่ะ มา ลุ้นเลย ตัดขาเลย ให้เพื่อนๆเห็นเลย ได้ไหม อ้าว ได้ค่ะทุกคน โอ้ ใจฟูขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ คิดว่าจะไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> อ้าว นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานดอกนี้นะคะ สวยค่ะ หันมาเจออีกดอกนึงค่ะทุกคน จุดเดียวกัน ไซส์มินินี่ค่ะ เอาน้องโผล่มาให้เห็น ก็ต้องเก็บนะคะ นี่ค่ะ ผึ้งหวานมินิค่ะทุกคน หันมาเจออีกแล้วค่ะทุกคน ยังไม่ได้เดินไปไหนเลย ดู โอ้โห ติดอะไรนานหักนะคะ มา ให้เพื่อนๆได้ดูเลย สวยไหม เอาให้เห็นๆเลยนะคะ แค่นี้ ตึ๊บ สวยค่ะทุกคน รอดนะคะ ดอกนี้ค่ะ โอ้โห อย่างงามเลยค่ะทุกคน เจออีก2ดอกค่ะ 1 2อ่ะ เก็บค่ะ ไซส์มินินะคะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เอ้า ทุกคนมีอีกดอกหนึ่ง มีอีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ 2ดอกแล้วนะ อ่ะ โอ้ย มีดอก4ด้วยค่ะทุกคน เอ้า นี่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  เอ้า มีดอก5ด้วยค่ะทุกคน ทุกคน เมย์เห็นแค่ดอกเดียวพอเก็บเรื่อยๆ นี่นะคะ ดู 4ดอกแล้วนะ อ่ะ มาดูดอกที่5ค่ะ นี่คือดอกที่5ทุกคน เอาเห็นกันไหมนี่ค่ะ โอ้ย สวยมาก นี่อ่ะ มาค่ะ ได้5ดอกเลยค่ะทุกคนนะคะ สวยกริบเลยค่ะทุกคน นี่ โอ้โห สวยแบบไม่ต้องสืบเลยนะคะ เมย์จะบอกว่าคลิปนี้เมย์เก็บได้ทั้งเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดมันปูนะคะ แต่ว่าเห็ดมันปูเมย์ไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคน เพราะว่าเมย์เอาแบตกล้องมาแค่ก้อนเดียวค่ะ เมย์ลืมหยิบนะคะ นี่คือดอกที่1ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่เก็บเห็ดมันปูนะคะ แต่ว่าเห็ดมันปูได้ไม่เยอะนะคะ แต่ก็ได้นิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าเห็ดผึ้งหวานอะวันนี้ก็คือได้หลายดอกอยู่นะคะ แต่ส่วนมากอะจะเป็นแบบไซส์มินิดอกที่2ค่ะ นี่ โอ้ยตะมุตะมินะคะ เวลาเมย์มาหาเห็ดอะอย่างสมมติเมย์หาป่าตรงนี้ใช่ไหมเมย์ก็จะเว้นนะคะ เว้น3วันหรือ2วันแล้วเมย์ก็จะกลับมาหาใหม่นี่ค่ะดอกที่2ดอกที่2แล้วนะ อาจจะมีแบบเจ้าที่ตอดบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยไปแต่งอีกทีตอนที่จะต้มน้องนะคะ นี่ค่ะทุกคนโอ้สวยแน่สวยสวย นี่ค่ะ อีกดอกนึงค่ะ เอ้าเมย์ทำหัวหลุดค่ะทุกคน <laughs> ว้า ทำไมโอ้โหตัวเองนะคะทำหัวหลุดอ่ะนี่ค่ะทุกคนโอ้มดไม่ต้องตามมา สรุป นี่ค่ะหยิบให้ดู นี่ค่ะ5ดอกเห็ดผึ้งหวานหัวแดงค่ะทุกคน ผลงานวันนี้ค่ะทุกคน ดอกเล็กดอกน้อยดอกใหญ่ดอกกลางนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นแต่เห็ดผึ้งหวานนะคะ ทุกคนดูอู้ ได้เห็ดผึ้งขาลายก็มี1ดอก2ดอก3ดอกค่ะที่เหลือก็เป็นเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดผึ้งหวานหัวแดงนะคะไซส์ตะมุตะมิน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่รับชมจนจบนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะและตามไปดูเมย์ได้นะคะที่ช่อง YouTube ค่ะชื่อเดียวกับเพจเลยนะคะ Stay with May กินอยู่ต่างแดนค่ะขอตัวเอาเห็ดไปล้างก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน